เกษตรกรส่วนใหญ่ยังกังวลว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นยากและซับซ้อน ผลผลิตกับรายได้ก็ลดลง แต่กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮงที่ตำบลคลองภู อำเภอเขาคิชกูฏกลับมีความเชื่อว่าการได้บริโภคผลผลิตที่มาจากกระบวนการธรรมชาติแบบครบวงจรนั้น สร้างสุขภาพดี และยังเพิ่มรายได้ให้กับพวกเขา ดังนั้นจึงเกิดการรวมกลุ่มริเริ่มโครงการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้และสร้างสุขภาพดี ด้วยเกษตรอินทรีย์ชีวภาพจันทบุรี สนับสนุนโดยสสส
ชองหมายถึงชนพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะ มูแฮงก็หมู่เรา รวมแล้วก็คือพวกเราคือกลุ่มเกษตรอินทรีย์พวกเราชาวชอง มีความคาดหวังว่าเราจะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ <coughs> ผ่านระบบการรับรองมาตรฐานอย่างน้อยก็ของ Organic Thailand ของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ปรากฏว่าเมื่อเราเอาเป้าหมายตรงนี้ก็มีเกษตรกรที่จะร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยเพียงแค่แปด แปดรายหรือแปดครอบครัวนะคะ เราก็ดำเนินการต่อมาจนจนถึงปัจจุบันก็มีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮง
ใช่หรือเปล่า อ๋อครับ
ทุกๆเดือน สมาชิกภายในกลุ่มจะเข้าประชุม เพื่อทำความเข้าใจร่วมกัน ทั้งการทำบันทึกประจำวันภายในแปลง การออกตรวจเยี่ยมแปลง โดยคณะกรรมการกลุ่ม ตรวจสอบความอุดมสมบูรณ์ของดิน และทำแผนผังแปลง เพื่อป้องกันสารเคมีเข้าสู่แปลงเกษตรของสมาชิก มีการปลูกต้นไม้สูงไว้เป็นกันชน หรือขุดร่องน้ำบริเวณชายขอบแปลง
มีโอกาสได้ไปชิมผลไม้ที่มันเป็นกระบวนการของอินทรีย์เนี่ย มารู้ว่ารสชาติมันดีแล้วก็คุณค่าทางอาหารมันสูง แล้วก็เห็นครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับพอทำเกษตรเคมีไปนานๆครับก็จะประสบกับภาวะของโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นห่วงเรื่องของครอบครัวนะครับขั้นแรกเป็นครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาใช้ เป็นระบบอินทรีย์นะ จากที่เคยต้องใช้ค่ายา ค่ายาเนี่ยปีละหลายหลายหมื่นบาท ตรงตรงนี้คือตัดไปเลยค่าแรงงานที่เราต้องไปจ้างคนมาพ่นยาตรงนี้ตัดไป ในขณะที่เวลาที่เราขายอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่า เราขายแล้วไปสู้เคมีไม่ได้ ผมคิดย้อนกลับกับคนอื่นนะว่า ในขณะที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเหมือนเคมีแต่ทำไมเราจะต้องไปขายแข่งกับ เคมี เราอาจจะถูกกว่าเคมีสักสองบาทอะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้
สมาชิกทุกคนภายในกลุ่มพร้อมใจกันทำตามกฎระเบียบของกลุ่มอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพของตนเองและครอบครัวเป็นหลัก โดยกฎเหล่านี้ยึดตามระเบียบของมกท
ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย การการตรวจของมกทเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่วันยื่นจนจนออกใบรับรองเนี่ยคือหยุดใช้สารเคมีสิบแปดเดือน
หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแห่ง ก็กำลังดำเนินการเพื่อขอใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย
เราก็ต้องนับไปนะว่าสิบแปดเดือนสมมุติว่าเรายื่นเดือนเมษาสมมุติเราตั้ง คือคนในกลุ่มที่มาเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแฮงเนี่ยพื้นฐานก็คือเป็นคนที่มีความตระหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในกลุ่มของเราเนี่ยเวลาประชุมเรามากันทั้งครอบครัวเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เป็นการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่คือรุ่นลูกของพวกเราที่จะสืบทอดต่อไป
โครงการลดต้นทุนการผลิตเพิ่มรายได้และสร้างสุขภาพดีด้วยเกษตรอินทรีย์ชีวภาพจันทบุรี โดยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชองมูแห่งมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังร่วมมือกับเครือข่ายผู้ผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์จัดแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัด เพื่อช่วยกันทำให้จังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองผลไม้สดอร่อยปลอดภัย ทั้งยังมีผลผลิตทางการเกษตรเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ